สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวหนึ่งนะครับ ที่เห็นตามรูปนี้แหละครับ บอร์ดนี้ก็ มีชื่อว่าบอร์ด Promini นะครับ ก็เป็น กลุ่มเดียวกับ Arduino Uno นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย Arduino Uno นะครับ ก็จะเป็นบอร์ดที่ทุกท่านรู้จักกันดีนะครับ แต่คราวนี้เวลาเราไปทำงานจริงๆขึ้นมาเนี่ย เราก็อยากได้บอร์ดเล็กๆใช่ไหมครับ ซึ่งบอร์ดที่เล็กๆ แล้วก็น่าจะเป็นบอร์ดที่เล็กสำหรับ ในกลุ่ม Arduino Uno นะครับ ก็คือ Promini ครับ ซึ่งบอร์ดนี้ก็จะมีขาที่ compat กับ Arduino Uno ทั้งหมดเลยนะครับ แถมมี Analog มาครบด้วยนะครับ ถ้าไม่ผิด Analog จะมีมากกว่า Arduino Uno ด้วยซ้ำครับ โอเค เรามาดูด้านหลังกัน นี่ครับ ตรงนี้นะครับ มีให้เลือกตั้งแต่นะครับ แบบ 8 เมกะเฮิรตซ์กับ 16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีให้เลือกแบบ ทำงานที่ 3.3 โวลต์กับ 5 โวลต์นะครับ อันนี้เห็นอนาล็อกนะครับ ข้างหลังนี้บอกตรงนี้เป็นอนาล็อก 4 กับ 5 ก็คืออยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ 4 กับ 5 ก็ตรงนี้นะครับ 4 กับ 5 แล้วก็ยังมีอนาล็อกเพิ่มเติมอีกนะครับ ตรงนี้อีก 6 กับ 7 นะครับ อยู่ตรงนี้ อนาล็อก 6 กับ 7 นี่ครับ 6 กับ 7 อยู่ตรงนี้ อีก 2 ช่อง ปรากฏว่าตัวนี้มีอนาล็อกเท่าไหร่ครับ 6 7 8 ช่องนะครับ ก็มี A0 นี่ครับ A0 ถึง A5 เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ A6 A7 นะครับ แต่ว่าบอร์ดนี้เวลาใช้งานนะครับ ต้องมีบอร์ดเสริมเข้ามานะครับ ก็คือบอร์ดนี้ครับ นี่ครับ เป็นบอร์ดเอาไว้สำหรับการโปรแกรมนะครับ เพราะว่า Arduino Promini ไม่มีชิป แปลงสัญญาณจาก Serial เป็น จาก USB เป็น Serial นะครับ ก็เลยต้องใช้เครื่องโปรแกรมจากภายนอกก็คือตัวนี้นะครับ ที่ชื่อว่า นี่ครับ FTD 232นะครับ ก็ เอาด้านนี้นะครับ ไปต่อกับ คอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็นำด้านนี้นะครับ มาใช้ในการโปรแกรม กับด้านนี้นะครับ นี่ครับโปรแกรมกับด้านนี้ คราวนี้วิธีการโปรแกรมก็ต้องมีสายมาเพิ่มเติมนะครับ นี่ครับ เสียบลงไปเลยครับ แล้วก็ดูขานะครับ ขาฝั่งนี้นะครับ ให้ตรงกับตรงนี้นะครับ ก็ดูว่ากราวอยู่ไหนนะครับ นี่ครับ GND อยู่ฝั่งนี้นะครับ อันนี้ก็อะไรครับ GND เพราะฉะนั้นก็แบบนี้ได้เลย นี่ครับ ก็นำไปโปรแกรมบอร์ดนี้ได้แล้ว บอร์ดนี้ก็เล็กกระทัดรัดนะครับ เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้ ตัวอย่างเช่น นี่ครับ เป็นบอร์ด RS485 นะครับ ก็คือนำ Arduino Promini เนี่ยครับ มาเชื่อมต่อกับบอร์ดแปลงจาก USB นะไม่ใช่นะ เป็นบอร์ด RS232 เป็น 485 นะครับ เราก็ใช้ RS232 จากตัว Promini เนี่ยครับ มา control ที่ตรงนี้ ดูด้านหลังหน่อยเอ่ย นี่ครับ ด้านหลัง ก็เชื่อมต่อ RxTX มาเรียบร้อยแล้ว พร้อมใช้งานนะครับ ถ้ามี 2 บอร์ด นี่ครับ 2 บอร์ด 2 บอร์ดนี้ก็สามารถที่จะใช้การติดต่อผ่าน 485 นะครับ จากจุดนี้มาจุดนี้นะครับ ได้ระยะทางตามที่ 485 เขาบอกไว้นะครับ ประมาณเป็นกิโลเมตรเลยนะครับ ก็เหลืออย่างเดียวครับ เพียงแค่นำไปทดลอง แต่ผมก็ลองแล้วนะครับ แต่ผมไม่ได้ส่งขนาด 1 กิโลเมตรนะครับ ผมก็ส่งระดับเมตร 2 เมตรเท่านั้นนะครับ ก็บอร์ดนี้สามารถอยู่ห่างกันได้ ในงานที่ทำนี่ก็ให้ห่างกันแค่ระยะทางไม่เกิน 2 เมตรเท่านั้นเองนะครับ โดยใช้ 485 เพียงแต่ว่าผมมีบอร์ดนี้นะครับ ประมาณ 10 บอร์ดครับ ในการส่งข้อมูลระหว่างกันผ่าน 485 นี่ครับ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าก็จะเอาบอร์ดใหม่ๆมาแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับ